อาจารย์เฉลิมชัยยืนยันไม่ได้ว่ากรรชัย ขอเคลียร์ชัดเจน เปิดใจ หนุ่มกรรชัยยันไม่ได้พูดแรง ชี้เรื่องศิลปะเหนือกว่าเยอะ ไม่ใช่เรื่องของคุณไสย คนทำศิลปะต้องฝึกฝน จากกรณีของอาจารย์สุขุมมีพันแสง ศิลปินวาดภาพออกรายการโหนกระแส พร้อมนำชิ้นส่วนของศิลปินชื่อดังอย่างอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี มาคล้อยคอ แล้วเชื่อว่าจะทำให้ตนเองและภาพมีพลัง ต่อมานายดอยทิเบต บุตรชายของอาจารย์ถวัลย์ได้ออกมาโพสต์ยืนยันว่าลอยอังคารไปแล้ว โดยในฐานะทายาทไม่ขออนุญาตการกระทำดังกล่าว ทำลายวงการศิลปะและต้องออกมาปกป้องพ่อ ต่อมาในวันที่ 16 กันยายน อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ศิลปินชื่อดังระดับประเทศ ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ก่อนจะมีสื่อบางแห่งจับใจความผิด ทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าอาจารย์เฉลิมชัยต่อว่าพิธีกรดังอย่างหนุ่มกรรชัย ล่าสุดในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์หนุ่มกรรชัยได้เผยคลิปที่ติดต่อไปหาอาจารย์เฉลิมชัยเพื่อเคลียร์ในประเด็นที่โพสต์ได้ออกมาพูดดังกล่าว โดยอาจารย์เฉลิมชัยได้หัวเราะและทักทายกับพิธีกรดัง ก่อนจะตอบคำถามว่าไม่ได้ว่าหนุ่มกรรชัยแต่ว่าศิลปิน แค่ติดปลายนิ้วนวมถึงหนุ่มกรรชัยนิดหน่อยก็เท่านั้นเอง จากนั้นหนุ่มกรรชัยถามถึงข้อความดังกล่าวที่โพสต์โดยคนชื่อจอย อาจารย์เฉลิมชัยบอกว่าบอกตอนนั้นให้จอยที่เป็นลูกศิษย์โพสต์ให้ เพราะเราไม่มี Facebook จึงต้องอาศัยลูกศิษย์เอา โดยข้อความที่บอกทำเพื่อพ่อถูกแล้ว ต้องการหมายถึงนายดอยทิเบตที่ออกมาปกป้องพ่อ ส่วนที่โพสต์เอาดังแบบควายๆ หมายถึงตรงกับศิลปินไม่ใช่น้องหนุ่มกรรชัย เรื่องศิลปะเหนือกว่าเยอะไม่ใช่เรื่องของไสย คนทำศิลปะต้องฝึกฝนไม่ใช่เอาถัดถิมาแขวนแล้วคอแล้วจะเก่งได้เลย ส่วนที่เป็นดราม่าเพราะรายการหนุ่มมันดังไง มันไม่เหมือนรายการอื่น พอมีปัญหาเลยเป็นเรื่องแต่ยืนยันว่าไม่ได้ว่าหนุ่ม อาจารย์เฉลิมชัยเปิดใจเคลียร์กับหนุ่มกรรชัย ยืนยันชัดเจน